สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home ครับ วันนี้วันอังคารที่ 26 เมษายน 2565 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
โค้ชแอคทันข่าวเรียผูกครับ
กันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
ครับผมมาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศกันนะครับ ก็แน่นอนครับช่วงกลางสัปดาห์นะฟุตบอลยุโรปครับถ้วยใหญ่กลับมาแล้วสำหรับศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็เดินทางกันมาถึงในรอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับเราก็ทราบกันแล้วแหละว่าใครที่เข้ามากันบ้างในค่ำคืนนี้เนี่ยจะเตะก่อน 1 คู่นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเรอัลมาดริดนะครับส่วนค่ำคืนวันพรุ่งนี้ครับบียาเรอัลเนี่ยก็จะเจอกับลิเวอร์พูลวันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันสิว่า 4 ประเด็นนะครับสำคัญที่เราต้องจับตามองใน UCL รอบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับของการเจอกัน 4 ทีมนี้นะก็สื่อต่างประเทศเนี่ยเขาหยิบยกหัวข้อมาค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไล่เลี่ยงกันไปนะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับผมมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
อืม อืมต้องขอคำไหม
วันนี้ขอคำว่า UCL
UCL ง่ายหน่อยเว้ย
นี่นะ อยู่กับผมง่ายๆพอนะครับอยู่กับปีเตอร์โบ๊ทยากตลอดนะ
เออ
ต้องมีเหินโน้ตอะถ้าอยู่ไม่โน้ต
แล้วก็ ฝากธนาคารกสิกรไทยหรือว่า KBank ด้วยนะครับบริการด้านการเงินครับครอบคลุมทุกอย่างก็ให้นึกถึงกสิกรไทยแล้วก็มีแอป K Plus ด้วยครับสามารถดาวน์โหลดมาเปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปได้โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมอย่าลืมโหลดมาใช้งานกันนะครับ
ครับ
มา
ไปเริ่มเลยครับคุณแรก
ก็เราไปดูกันที่เรอัลมาดริดกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไล่ไปทีละทีมนะฮะ ก็ สื่อเขาใช้คำว่ามาดริดเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีแนวรุกที่เฉียบคมนะครับแล้วก็นี่คือจุดอันตรายของเรอัลมาดริดที่แมนซิตี้อาจจะต้องจับตาดูให้ดีเลยนะครับ หากว่าถ้าเราว่ากันที่เรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสในศึก UCL ล้วนๆเนี่ยคือถ้าเทียบกัน4ทีมที่เข้ามาในรอบรองชนะเลิศนะครับ เรอัลมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่สร้างค่า XG นะฮะหรือว่า expected goal ต่อ 90 นาทีเนี่ยได้ดูจะน้อยที่สุดเลยนะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นสถิติตัวแรกมานะครับ
อืม
ก็นี่ฮะ จะเห็นว่ามาดริดเนี่ยเอาดูแค่ตัว XG อย่างเดียวนะ 1.6 เห็นไหม ก็น้อยน้อยกว่าบียาร์เรอัลนิดๆด้วย แล้วก็น้อยกว่าแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูล แต่ถึงกระนั้นครับแม้ว่าจะสร้างค่า XG ได้ไม่เยอะถ้าเทียบ กับทีมอื่นใช่ไหมแต่พวกเขามีทีเด็ดมีตัวอันตรายอย่างคาริมเบนเซม่านะฮะที่พร้อมที่จะเผด็จศึก ได้ทุกเมื่อเมื่อมีโอกาสในเกม เบนเซม่ายิงในแชมเปี้ยนลีกปีนี้ไปแล้ว 12 ลูกนะครับจาก 9 เกมในศึก UCL แล้วก็ ดูการสร้างสรรค์โอกาสของเขา อันนี้เป็นการสร้างโอกาสยิงต่อเกมในศึก UCL ของเขานะครับ โดยที่
ครับ
ไม่นับลูกจุดโทษนะ ก็จะแบ่งเป็น 11 ลูกที่เขายิงได้ที่แบบไม่รวมจุดโทษเนี่ย ปรากฏว่าเกมเกมหนึ่งเขาจะมีการโอกาสยิงของเขาเนี่ย 4.2 ครั้งอ่ะ นี่คือมากที่สุดในฟุตบอลรายการ ใน 4 ทีมที่เข้ามานี้เลยนะ เห็นไหมโอ้มากกว่ามาเลส
ใช่
มากกว่าซาร่า มากกว่าเดอร์บอย มากกว่าดันจูม่า มากกว่าสเตอร์ลิง มากกว่าดีอาร์ตมากกว่าทุกคนนะฮะ นี่คือคนที่แมนซิตี้นี้ต้องเฝ้าระมัดระวังเลยนะครับ อีกจุดหนึ่ง เบนเซม่า มีเบนเซม่าก็ต้องมีคู่หูอย่างวินิซิอุสจูเนียร์ครับ อันนี้ก็คืออีก key man หนึ่งอะที่โอ้โห เป็นคู่ขากัน assist ให้กัน ถ้าเกิดว่า พรีเมียร์ลีกมีซอนกับเคน ที่ลาลิก้าสเปนก็ต้องมีคู่นี้ฮะที่เป็นคู่หูที่จ่ายให้กันอยู่บ่อยๆเลย แล้วก็ถ้านับถึงวินิซิอุสจูเนียร์อย่างเดียวเนี่ยมีสถิตินะครับ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ การพาบอลขึ้นหน้าในระยะที่เกิน 10 เมตรขึ้นไปเนี่ยเขาทำได้ถึง 62 ครั้งมากที่สุดในรายการนี้
อืม
แล้วแถมการพาบอลเลี้ยงขึ้นไปของเขาเนี่ยในหลายๆครั้งเนี่ย มีถึง 21 ครั้งที่เป็นการจบด้วยการยิงได้ หรือสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้ยิงต่อ แล้วนี่คือการสร้างสรรค์โอกาสของเขาแล้วก็การแอสซิสต์ของเขาในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับถ้าหัวเป็นสีดำๆเนี่ยการสร้างโอกาส
อืม
ส่วน หัวเป็นสีเหลืองๆเลยเนี่ย อันนั้นคือได้แอสซิสต์ด้วยเห็นไหมฮะเขาสร้างโอกาสเยอะมากนะปีนี้
โอ้เยอะจริง
ในแชมเปี้ยนลีก
ครับนี่คือตัวเลข
อืม
chances create ตัวแรกทางซ้ายสุดนี่คือชัดเจนเลยว่าเหมือนจะผิวเผินเป็นนักเตะตัวตัดยิงตัวทำประตูแต่จริงๆแล้วสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนเยอะมากนะครับ
อืม ใช่
2.38 per 90 นาที ตกเกมนึงก็2ครั้งกว่าๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างสรรค์เกมเป็นปัจจัยทำให้เบนเซม่าสามารถยิงได้เยอะขนาดนี้เหมือนกันก็สำคัญทั้งคู่นะ
ใช่
อืม
อืม
ครับคือไม่ได้เล่นดีแค่ในลาลิก้าอย่างเดียวนะสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเขาแทบจะยืนแบบยึดตำแหน่งทางฝั่งซ้ายของคาร์โลอันเชลติ ลงทุกนัดถ้าเกิดว่าไม่เจ็บไม่ป่วยหรือว่าถ้าไม่ต้อง rotation จริงๆเนี่ยคือพี่แกจองประจำการตำแหน่งนี้แล้วก็อย่างที่พูดไปใน Siamsport ฮาฟไทม์นะครับว่ามาดริดเนี่ยเวลาขึ้นเกมนะประมาณ 60-70% น่ะจะขึ้นทางวินิซิอุสซะส่วนใหญ่แล้วก็ด้วยวิธีการเล่นโอเคว่าถ้าเกิดเจอทีมที่อยู่ในระดับที่ อ่อนกว่าเนี่ยเขาก็จะบุกหน้าใส่แต่ถ้าเกิดเจอทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันหรือนะเจอทีมที่ครองบอลเยอะกว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับมาดริดแล้วก็วินิซิอุสจะเป็นแกนหลักในการเล่นลูก counter attack จุดเริ่มต้นจะมาจากเขาแล้วก็มักจะทำได้ดีด้วยอันนี้คือสิ่งที่คู่แข่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยสังเกตดูนะครับมันมี นัดหนึ่งในเกมกับเชลซีเนี่ยที่พอคุณเอาวินิซิอุสไม่อยู่ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นคริสเตนเซนที่เอาไปประกบ
ครับ
ก็ส่งผลเลยครับต่อรูปเกมทำให้เชลซีคือสู้มาดริดไม่ได้แต่พอนัดต่อมาเนี่ยเขารับมือกับวินิซิอุสได้ดีขึ้นเขาก็ต่อกรกับมาดริดได้สำหรับเชลซีคือมันเป็นจุดหนึ่งที่ถามว่ามันแก้ทางได้ไหมมันรู้วิธีการแก้แต่คือนักเตะกับคุณภาพที่คุณมีอยู่จะทำได้ในสนามจริงๆหรือเปล่าอันนี้มันก็เป็นคนละเรื่องกันคุณรู้แหละว่าต้องรับมือยังไงเวลาเจอกับมาดริดอ่ะแต่คุณจะทำได้หรือเปล่าอันนี้คืองานที่ยาก
อืม ครับ ใช่ อืม ถูกต้องเลย
ครับ แล้วก็ต้องบอกว่างานที่ยากของซิตี้ก็ตามที่พี่ขวัญบอกเลยเพราะว่าจริงๆพวกเขาเนี่ยมีขุมกำลังที่โอเคอยู่แล้วนะครับในการเล่นเกมรับแต่วันนี้อาจจะขาดตัวหลักไปเยอะพอสมควรในการมารับมือกับตัวจี๊ดๆของมาดริดอย่างเบนเซม่าแล้วก็วินิซิอุสนะครับ
อืม
คือมีปัญหาเรื่องสภาพทีมครับโดยเฉพาะแนวรับที่น่าหวาดหวั่นเล็กน้อยเหมือนกันปกติแล้วถ้าเป็นแบ็คขวาก็จะมีไคลวอลเกอร์ที่ยืนประจำการแต่ก็เชื่อว่าน่าจะรับมือวินิซิอุสได้ดีพอสมควรนะครับทางด้านไคลวอลเกอร์ก็พิสูจน์ตัวเองมาค่อนข้างเยอะแล้วแต่เกมนี้ต้องมาลุ้นครับว่าตัวแกจะฟิตทันหรือเปล่าเพราะว่าในบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเป๊ปก็คือต้องรอเช็คความฟิตแล้วก็ยังไม่ได้ลงซ้อมแบบเต็มที่เท่าที่ควรนะครับในขณะที่ ชูอัลกันเซโลยืนข้างหลังเนี่ยครับก็ได้เล่นแทนมาหลายๆนัดติดโทษแบนนะครับก็จะไม่สามารถลงสนามในเกมค่ำคืนนี้ได้ถ้าเกิดเคสที่แย่ที่สุดเลยก็อาจจะต้องเป็นทางด้านของคนอื่นลงสนามมาแทนอาเก้ซินเชนโกหรือว่าสโตนส์นะครับถ้าเกิดฟิตทันนะซึ่งสโตนก็ต้องลุ้นเช็คเหมือนกันลงเล่นแบ็คสองข้างนี้แทนนะครับก็ต้องมาลุ้นแหละว่าถ้าเกิด
อืม
ทางด้านของวอลเกอร์ไม่ไหวกานเซโลโดนแบนจะเป็นใครที่ลงมาเล่นเป็นแบ็คขวาในเกมค่ำคืนนี้และต้องมารับหน้าที่หนักในการจับทางด้านของวินิซิอุสด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งการขาดกานเซโลชัวร์แล้ว1คนแน่ๆครับก็มาดูแล้วกันว่าจะกระทบหนักแค่ไหนอันนั้นคือมุมของเกมรับแต่เกมรุกเขาก็เป็นคนที่สร้างโอกาสได้เยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นภาระการทำเกมก็พอไม่มีกานเซโลแล้วเนี่ยจะไปตกอยู่ในมือของเควินเดอบรอยครับซึ่งก็ต้องรอเช็คฟิตด้วยเพราะว่าเกมล่าสุดกับวัตฟอร์ดโดนถอดออกนาที57นะครับเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากเกมนั้นแต่เชื่อว่าเป๊ปน่าจะเข็นลงสนามได้ลงมาเป็น playmaker ให้กับทีมหน่อยนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นสถิติกราฟของเควินเดอบรอยน์ที่ Athletic UK จัดมาให้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสให้เพื่อนเยอะตามชื่อชั้นอยู่แล้วนะครับมีสร้างโอกาสไปเนี่ยตกเกมหนึ่ง 1.73 ครั้งเกือบ2 ครั้งนะครับมี assist ติดตัวในรายการนี้2ลูกแล้วก็มีพวก expected assist 1.4 ครั้งก็เป็นตัวหลักๆที่คอยออกบอลนะครับอย่างไรก็ตามครับนอกจากเดอบรอยน์แนวรุกคนอื่นก็ยังพอมีให้เลือกใช้งานอยู่นะครับพวกทางด้านเบร์นาร์โดซิลวาริยาดมาเรสราฮิมสเตอร์ลิงที่ก็ค่อนข้างโดดเด่นในการเล่นให้ UCL เหมือนกันก็น่าจับตามองมากๆสำหรับเกมค่ำคืนนี้เป็นบิ๊กแมตช์ที่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ
ครับ
อืมครับ
นะโอ้
ก็ชิงไหวชิงพริบกันคือเรื่องของแท็กติกจริงๆผมไม่ห่วงนะเพราะว่าระดับคาร์โล
ย
อันเชลโลติกับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าคือเรารู้กันอยู่แล้วว่าระดับของกุนซือน่าจะเท่ากันแต่ว่าเวลาเล่นจริงๆในสนามเนี่ยใครจะ
ถูกต้อง
มีความผิดพลาดน้อยกว่าแล้วก็ฉวยความผิดพลาดจากฝั่งตรงข้ามได้ดีกว่าเท่านั้นเองสำหรับคู่นี้นะครับ
อืม ใช่ ใช่เลยคือถ้าผมมองว่ารูปเกม น่าจะออกมาในชนิดที่ว่าทั้ง2เกม ทีมที่ครองบอลมากกว่ายังน่าจะเป็นแมนซิตี้แหละนะครับ อยู่ที่ว่าแมนซิตี้เองจะสามารถเจาะเข้าไปได้ทำประตูได้เฉียบคมได้แค่ไหนนะครับในขณะที่ฝั่งมาดริดเนี่ยเชื่อเลยว่าแม้ว่าจะครองบอลไม่เท่าแต่เท่าที่ดูมานะทั้งเกมเจอกับ
ครับ
PSG เกมเจอกับเชลซีอ่ะพวกเขามีทีเด็ดกับการเล่น เกมโต้แล้วก็ ความเข้าขากันของเบนเซม่ากับวินิซิอุสเนี่ยจะเป็นอีก key man หนึ่งเลย ที่ลงโทษคู่แข่งได้อยู่เสมอ
อืม
อันนั้นนี่ก็คือแมนซิตี้ถ้าประมาท แบบบุกเพลินๆ พลาดกลางสนามเงี้ยโดนโต้เนี่ยผมว่าก็มีโดนลงโทษได้เหมือนกันมันน่าจะสนุกครับเป็นเกมที่
ถูกต้อง
ผมว่าหลายคนเฝ้ารอดูอยู่
อืม
ครับ
ครับ ทีนี้มาดูทีมม้ามืดที่ผ่านเข้ามากันบ้างนะครับบียาเรอัลก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยปราบมาทั้งยูเวนตุสแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกซึ่งก็ถือว่าเป็น2ขาใหญ่ประจำรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบียาเรอัลถ้าเกิดว่าดูตามหน้าสื่อเนี่ยถือว่าเป็นทีมรองบ่อนที่สุดในรอบรองชนะเลิศนี้เลยก็ว่าได้นะครับถ้าเกิดว่าไปดูสถิติของพวกเขาเนี่ยโอกาส
อืม
จบสกอร์ต่อเกมนะครับ 10.8 ครั้งน้อยที่สุดในบรรดา 4 ทีมสุดท้ายแล้วก็มีสถิตินะเปิดโอกาสให้กับคู่แข่งเนี่ยได้ยิงประตูเป็นค่า XG ของฝั่งตรงข้ามเนี่ย 1.6 ครั้งต่อเกมถือว่าสูงมากๆนะครับ
อืม
เพราะว่าเกมนึงเนี่ยก็ลองนึกภาพดูว่ามีโอกาสทองให้คู่แข่งได้ยิงเนี่ยเกือบ2ลูกนะแต่ว่าพวกเขาก็ผ่านเข้ามาสู่รอบนี้ได้นะครับคือเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถประมาทได้จริงๆนะเพราะว่า
ครับ
เอาชนะอย่างที่บอกยูเวนตุสบาเยิร์นมิวนิก ตกรอบมาแล้วนะครับอูไนเอเมรี่เนี่ยคือแผนหลักๆของพวกเขาจะเล่น3แผน 4-4-2 4-3-3 4-4-1-1 เนี่ยคอยสวิตช์ระหว่างเกมเพื่อความไหลลื่นตามสถานการณ์ นะแม้ว่าอาจจะปวดหัวเล็กน้อยนะครับเคราร์ดโมเรโนครับดาวยิงคนสำคัญที่มีอาการบาดเจ็บนี่คือเรื่องของสภาพทีมแต่ว่าก็ยังมีพวกตัวอื่นๆที่ทดแทนได้ครับสามารถใช้งานพวกดานจูมาโลเซลโซเนี่ยที่พร้อมจะขยับขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าโดยเฉพาะคนนี้ครับดานจูมาเนี่ยเป็นตัวทีเด็ดเลยใน UCL ปีนี้เจ้าตัวยิงไปแล้ว6ลูกนะแล้วถ้าจำไม่ผิดนี่เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับก่อนที่จะหันไปคว้าตัวหลุยส์ดีอาร์ตมา
อืม
อืม
นอกจากนั้นครับยังมีตัวสำรองครับที่เราก็คุ้นชื่ออยู่แล้วเพราะว่าเคยมีข่าวกับทีมใหญ่ๆนะอย่างซามูเอลชูกุกเซ่นะครับปีนี้เป็นตัวสำรองแต่ก็เป็นคนที่ลงมาป่วนแนวรับของคู่แข่งได้มากเลยทีเดียวนะอันนี้คือสถิติต่างๆนะครับนี่เราจะเห็นว่าใน
การเลี้ยงนะ
เรื่องของการเลี้ยงบอลนะเป็นสถิติของในยุโรปเนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันค่าเฉลี่ยใน 90 นาทีจะเห็นว่าชุกุกเซ่ของ BRL เนี่ยเป็นอันดับที่2เลย
อื้อฮือ
นะครับ นะอันดับที่2คือเอาค่าสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จมาหักลบกันเนี่ยเขาอยู่อันดับเรียกได้ว่าเป็นท็อป 20 ของการเลี้ยงบอลในยุโรปใช่อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ
ต้นๆอ่ะ เออ คือสามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้เลยนะขวัญ
นี่ถือว่าเป็น ตัวแก้เกมได้คือก็เหมือนในเกมกับบาเยิร์นมิวนิกนี่แหละคือคนที่ลงมาเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง
ตัวเนี้ย เออ
นะครับ ทีนี้อีกหนึ่งจุดครับแม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะดูแข็งแกร่งกว่าแต่ว่าถ้าเกิดนะ การยืนลายกองหลังสูงแบบนั้นเนี่ยเอเมรี่น่าจะพร้อมให้ทีมเล่นเกมรับนะแบบ compact เลยแล้วก็ใช้วิธีการโต้กลับด้วยตัวที่มี
อืม
speed จัดจ้านใช้โจมตีลิเวอร์พูลแถมสถิติของอูไนครับเป็นจอมเล่นบอลยุโรปนะบอลถ้วยนี่คือเราได้ยินชื่อเขามานานแต่ของเดิมเนี่ยจะเป็นในยูโรปาลีกแต่ตอนนี้เขาขยับขั้นขึ้นมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนับตั้งแต่ปี 2009 เรื่อยมาในบอลยุโรปนะครับทั้งถ้วยใหญ่แล้วก็ถ้วยเล็กเนี่ยอูไนพาทีมที่เขาคุมผ่านรอบน็อกเอาท์ได้ 31 จาก 37 ครั้งคิดเป็น 84% สูงมากนะถือว่าเนี่ยครับทำไมถึงถูกสื่อขนานนามว่าเป็นเจ้าพ่อบอลถ้วยเพราะว่าเขาเรื่อง
โอ้โห
จริง
ของแท็กติกแบบเกมนัดเดียวนี่เขาทำได้ดีจริงๆนะครับ
อืม ใช่ฮะ นะ ก็เห็นชัดฮะว่าเป็นทีมที่หลายคนมองว่ารองบ่อนมาตั้งแต่รอบ16แล้วนะผมมองว่าแบบนั้นนะแต่ สร้างเซอร์ไพรส์ ตบยูเว่อันนี้ก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยฟุกอะ ตบบาเยิร์น <laughs> คือผมว่าอันนี้มันเริ่มไม่ฟุกแล้วมันเริ่มมีทีเด็ดแล้วต้องก็ใช้คำนี้คือไม่ใช่ทีมเต็งแต่เหมือนกับมีทีเด็ดในการดับทีมใหญ่ได้ดังนั้นลิเวอร์พูล
ไม่ฟุก
ครับ
เอง ประมาทไม่ได้เลยนะ ความผิดพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆผมว่า BNL เป็นทีมที่พร้อมจะเก็บตรงนั้นได้หมด
ผมว่าต้องระวังไปที่ฟอร์มส่วนตัวของนักเตะแต่ละคนนั่นแหละ เพราะว่าผมคิดว่าฝั่งบียาร์เรอัลมีนักเตะที่สามารถทำประตูได้ค่อนข้างเยอะ คือถ้าเกิดเอาพีคสุดปีนี้มันจะเป็นทางด้านของดันจูมาที่ยิงไป 10 กว่าประตูแล้วทั้ง 2 รายการทั้งลาลิก้าแล้วก็
ครับ
แชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก็มีอีกหลายคนครับ อย่างเช่นตัวเก่าๆก็เคลาดโมเรโนที่เป็นกองหน้าตัวบนสุดอยู่แล้ว รวมไปถึงพวกมานูเตเกลอส เยเรมี่ปิโน่นะครับบูไลเดียพวกนี้ก็สามารถทำประตูได้หมดแต่คนที่น่าจับตามองสุดเหมือนเดิมดันจูมาคนนี้เร็วมากๆเคยเจอกับตัวเองมาแล้วในยูโรป้าปีก่อนปีกซ้ายแข็งเร็วทะยานยิงคมต้องระวังคนนี้ให้ดี
คือเป็นปีกซ้ายที่ดูมีทักษะดีเร็วแล้วอย่างที่การโตน่าบอกรูปร่างเขาอ่ะมัน180กว่าเลยนะไม่ใช่ปีกตัวเล็กๆด้วยดูมีความหนานิดๆด้วยนะ
หนาครับ ใช่
อันนี้น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับ
ครับ
ดานจูมานะฮะแล้วเห็นมีข่าวกับแมนยูคุณด้วยนี่
บางๆปลายๆน่าจะลิเวอร์พูลหนักกว่านะคนนี้
ซัมเมอร์นี้ แต่ลิเวอร์พูลพอได้ดีอาร์สมาผมว่ามันเบาบางลงไปเพราะว่า ถ้าเราพูดถึงสไตล์อย่างเงี้ยลิเวอร์พูลมี3แล้วนะ
อ่า
ดีอาร์สโชต้ามาเน่ คงไม่ซื้อสไตล์เดียวกันไปเป็นคนที่4ที่แบบเป็นปีกซ้ายถนัดเท้าขวา
จริง ครับเข้าใจ
ผมก็เลยมองว่าพอได้ดีอาร์สมาน่าจะจบในเรื่องของดานจูมาแล้วเดานะอันนี้เดา ทีนี้
ครับ
โอเค
มาดูข้อมูลจากฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับสื่อก็พูดว่าจุดเด่นของลิเวอร์พูลคือเกมรุกที่อาจจะบอกว่าดีที่สุดในบรรดา4ทีมสุดท้ายนะฮะ แต่จะสามารถนำพาชัยได้หรือไม่นะอันนี้คือคำถามจุดที่น่าสนใจของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับคือพวกเขาเนี่ยตอนนี้ราคาตามร้านพนันถูกกฎหมายอังกฤษหรือว่าต่างประเทศก็ตามนะครับ ก็ปรับราคาให้เป็นเต็งหนึ่งของรายการไปแล้วนะครับด้วยความยอดเยี่ยมในปีนี้เนี่ยโดยเฉพาะแนวรุกจัดจ้านมากๆในรายการ UCL เนี่ยยิงไป25ประตูคือถ้านับแค่4ทีมที่เข้ามาสู่รอบนี้ได้เนี่ย ลิเวอร์พูลยิงเยอะที่สุดนะครับจริงๆมีทีมที่ยิงเยอะกว่าลิเวอร์พูลแต่ว่าตกรอบไปแล้วก็คือบาเยิร์นนะ
อืม
แถมในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ยิงเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกด้วยอีกรายการหนึ่งด้วยก็คือ85ลูกนะครับ และด้วยขุมกำลังที่พวกเขามีตอนนี้คือ5คนนี้ครับแนวรุกโชต้าหลุยส์ดิอาซ โรเบโตฟิมิโน่นะซาดิโอมาเน่แล้วก็โมซาร่าเนี่ย พอได้เป็น5คนนี้ มันยิ่งทำให้มีการหมุนเวียนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้มีแค่5ตัวรุกคนนี้เท่านั้นนะครับแต่ถ้านับทั้งรายการ UCL และพรีเมียร์ลีกนะครับมีผู้เล่นที่ยิงกระจายรวมกันถึง18คนด้วยกันเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้น stat อีกอันหนึ่งขึ้นมานี่ฮะอันนี้คือ จำนวนประตูที่แบ่งๆกันยิงทั้งแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีก18คนครับแบ่งกันเราจะเห็นว่าโมซาร่า24มาเน่17โชต้า16ฟิมิโน่10นะครับโอริกี้4ดีอาร์4เฮนโด3ฟานได3ฟาบินโญ่3แล้วก็มีโรเบิร์ตสัน2แล้วก็อีกหลายๆคนอย่างละ2อย่างละ2อย่างละ3แล้วก็มีอย่างละ1แค่
อืม
มีเคอร์ติสโจนด้วยใช่ไหมมีมาติบคือ มันบ่งบอกถึงว่าสื่อบอกว่าคือไม่ใช่แค่มีแนวรุกที่ยิงได้กองกลางมียิงได้แบ็กสามารถยิงได้บ้างแล้วก็เซนเตอร์มักจะเติมขึ้นไปเล่นลูก set piece ได้อย่างน่ากลัวพวกฟานไดโกนาเต้มาติบสามารถโขกทำประตูในลูก
อืม ครับ
set piece ได้
อืม
อืม
ครับคือดูจากสถิติแล้วเนี่ยลิเวอร์พูล ดูเป็นทีมที่มีความสมดุลมากที่สุดเลยนะใน4ทีม ที่อยู่ใน UCL ตอนนี้นะครับแต่ว่าคือ ลิเวอร์พูลอ่ะผมว่าไม่น่าห่วงหรอกคือถ้าดูฟอร์มโดยภาพรวมแต่ว่าคือคุณต้องอย่าลืมว่า ในปัญหาของลิเวอร์พูลในบางเกมเนี่ยเวลาเจอคู่แข่งที่ลงไปตั้งรับลึกจริงๆอ่ะผมว่าอาจจะเจอปัญหาแล้วบียาร์เรอัลอ่ะเป็นในแบบที่ผมรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเกิดจะถามหาทีมที่สามารถต่อกรกับสร้างเซอร์ไพรส์นะใช้คำนี้ถ้าใช้คำว่าต่อกรอาจจะดูไอ้นี่เกินไปหน่อยใช้คำว่าเป็นทีมที่มีวิธีการเล่น เซอร์ไพรส์ลิเวอร์พูลได้ผมว่าผมก็มองไปที่ บียาร์เรอัล นะเพราะว่าผมตามดูจากฝั่งของบาเยิร์นในเกมที่แล้วที่เจอกับคือผมว่าแนวรุกของบาเยิร์นกับลิเวอร์พูลมีความคล้ายกันคือเป็นแบบฟุตบอลที่สามารถเล่นได้ด้วยความหลากหลายไม่ได้แบบยึดจะแทงทะลุช่องหรือใช้วิธีการเปิดจากด้านข้างอย่างเดียวแต่ว่ามีหลายมิติเป็นบอลแนวรุกหลายมิติบาเยิร์นคล้ายๆกับลิเวอร์พูลแต่บียาร์เรอัลอ่ะ คุณอยากยิงคุณก็มาสิคุณก็ยิงแต่คือเขารับมือได้หมดนะแนวรับคือเขาลงมายืนกันแพ็คแน่นแล้วผมว่าสถานการณ์เวลาเจอกับลิเวอร์พูลมันจะเป็นในแบบนั้นเลยแต่ขึ้นอยู่กับว่า
ใช่
ลิเวอร์พูลจะเจาะได้หรือเปล่าแล้วถ้าเจาะไม่ได้เนี่ย คุณโดนสวนกลับคุณรับมือได้มากน้อยขนาดไหนนี่คือสิ่งที่ต้อง
นั่นเนี่ย ใช่
ระมัดระวังมากกว่า
อย่างที่ขวัญบอกผมว่าเห็นชัดเจนว่าใครจะมาเล่นยังไงอ่ะมันเห็นชัดอ่ะเนาะแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะทำใน งานของตัวเองได้สมบูรณ์กว่าคือถ้าลิเวอร์พูลสามารถเล่นคุมเกมแล้วก็ ไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งได้โต้แล้วก็ขึงไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ถ้าลิเวอร์พูลทำอย่างนั้นได้นะ เดี๋ยวจะยิงจนได้ แต่ถ้าเกมไหนก็ตาม
อืม
อืม
แบบนอกจากว่าครองเกมไปเรื่อยแล้วก็ จบเขาไม่ได้ไปเรื่อยๆแล้วสักพักนึงเดี๋ยวเริ่มพลาดเองเริ่มอะไรเงี้ยเกมเหล่านั้นจะเริ่มอันตรายขึ้นมาทันที มันก็อยู่ที่ว่าใ
อืม
ครับ
ครจะทำงานของตัวเองได้สมบูรณ์แบบกว่าในขณะที่ บียาร์เรอัล เนี่ย เล่นรับได้ดีมากอยู่แล้วอย่างที่เรารู้ถ้าตั้งใจจะเล่นจริงๆใช่ไหมแต่มันก็ต้องอยู่ว่าวันนั้นๆพวกเขาจะต้องไม่พลาดเลยนะในการเจอกับ่ลิเวอร์พูลอย่างนี้ก็ต้องแบบ
อืม ใช
วัดกันที่จิตใจอะทั้งสองทีม
อืม ครับแล้วก็เสริมให้ทางฝั่งของ BRL แล้วกันคือจริงๆ BRL เป็นทีมที่มีวิธีการขึ้นเกมคล้ายๆกับบาร์เซโลนานั่นก็คือ 1ผู้รักษาประตูออกบอลแม่นยำ2กองหลังเล่นบอลกับเท้าได้ดีแล้วก็
อืม อืม
จังหวะแบบ สวนกลับเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าจะต่อบอลแล้วก็ขึ้นไปนะแต่เขาจะใช้วิธีการหวดจากกองหลังขึ้นมาเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพาวตอเรสที่เป็นคนที่ออกบอลด้วยเท้าได้แม่นยำ
อืม
อืม
มากๆจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะใช้โจมตีทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับคือ BRL ในลีกกับ BRL ใน UEFA Champions League เล่นต่างกันแบบคนละขั้วเลยนะในลีกอ่ะเขาก็จะเป็นทีมที่ ไม่ได้ลงไปตั้งรับลึกขนาดนั้น
เข้าใจ
ก็คือจะเล่นตามแนวทางของตัวเองก็ต่อบอลเล่นบอล ขึ้นบอลจากด้านหลังแล้วก็มีใช้ปีกใช้แบ็คในการเติมเกมแต่พอมาอยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมว่าทางเอมิลี่เขาก็รู้ว่าทีมเขาเป็นรองเขาก็ต้องลงเป็นตั้งรับคืออย่างน้อยคุณไม่เสียประตูเอาไว้ก่อน คือถ้าไม่เสียประตูอ่ะมันสามารถมองไปถึงเรื่องของการต่อเวลาหรือว่าการแบบดวลจุดโทษได้อ่ะแล้วพอดวลจุดโทษปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมัน
อืม
50-50 แล้วนะครับอันนี้ก็คือแนวคิดของฝั่ง BRL ที่เขาจนทำให้เขาผ่านเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศได้นะครับ
ครับก็ ลุ้นกัน วันอังคารวันพุธนี้เนาะของโค้ชแอคเตะพรุ่งนี้
ใช่
ใช่
ใช่ไหมคือวันพุธครับก็แฟนบอลชาวไทยรอติดตามได้
ใช่ก็เตะผมเตะพุธ นะ แล้วก็จริงๆนี่มันเตะ2เลกเนี่ยติดกัน2สัปดาห์เลยนะก็คือสัปดาห์นี้เลกแรกสัปดาห์หน้าเลก2เลยอ่ะ มันค่อนข้างที่จะรู้ผลเร็วละภายใน2สัปดาห์ก็เรียบร้อยแล้วว่าใครจะได้เป็นคู่ชิงในปีนี้โอ้โห น่าสนใจมากฮะ
อืม
ครับโอเคครับนี่คือ4ประเด็นที่เราเอามาฝากกันของแต่ละทีมนะครับในรอบ
ครับ
ครับ
รองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ฝากติดตามด้วยนะนี่คือทั้งหมดครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบนึงครับ
ครับผม
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับสามารถเติมความสดชื่นได้แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยหรือว่า
ครับผม
K-Bank ครับ บริการด้านการเงินครับให้นึกถึงกสิกรนะครับแล้วก็มีแอป K Plus สามารถเปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปได้โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับฝากเอาไว้ด้วย
ครับผม
ครับ
นี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กับ Siamsport แล้วก็รายการของเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เรา3คนแล้วก็ทีมงานทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ